มาดูไร่มันสำปะหลังอายุประมาณ 3 เดือนรากรอบตัวหัวรอบด้านไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
ผมมนัสศรีพันธ์ครับ อยู่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ
ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ของพี่
120 ไร่ครับ
120 ไร่แปลงนี้ทำยากง่ายยังไงครับ
ครับ ทำยากมากครับขึ้นมาแรกๆใบเหลืองครับ
เป็นแบบนี้ทุกปีไหม
ทุกปีครับ
แล้วผลผลิตที่ผ่านมาได้ประมาณเท่าไหร่
5 ตันครับ ต้นทุนสูงครับ
ต้นทุนสูงเนาะปีนี้ครับอายุมันกี่เดือนแล้วครับ
สูงกว่าครับ 3 เดือนครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับนี่นะครับดูใบมันแผลบเลยครับใบเขียวสวยเลยครับนี่ฮะแล้วก็หัวรากเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีเพราะอะไรครับ
ครับ 4Tree ครับ
นี่เอาโฟทีมาฉีดนอกจากโฟทีเอาอะไรมาฉีดอีก
ครับผม แบ็คครับตัวแบ็คครับ
นี่ครับ นี่คู่กันเลยใช่ไหม
ครับ ฉีดคู่กัน
ฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
ประมาณ3 ครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะครับ ใบจะเขียวใบใหญ่ การเจริญเติบโตเร็วครับ
ถือว่า
เร็วกว่าไม่ฉีด
นะครับ แล้วที่มันเหลืองๆทีแรกๆหายไหม
หาย ครับ หาย
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
ถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่ดีเชื่อไหม
ไม่เชื่อแล้วครับ
เพราะเราใช้เองเนาะ
ครับ
คิดว่าจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงครับ
น่าจะน้อยลงครับ
เป็นการลดต้นทุนไปด้วย
ถูกกว่าใช้เคมีเยอะครับ
เพราะว่าเราเป็นคนใช้เองเนาะแต่
ครับซองเดียวใช้ได้20 ไร่ครับ